อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรกับการนำบอทมาใช้ในการเทรด Forex ครับ ขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยใช้บอทในการเทรด เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นแค่ข้อคิดเห็นเท่านั้นนะฮะ อย่าเอามาเป็นประเด็นอะไรนะครับ เท่าที่เคยได้ศึกษามาเนี่ยมันจะมีคนสองประเภทในการมองบอทในการเทรด แบบที่หนึ่งคือช่วยในการตัดสินใจครับ ถ้าอย่างเงี้ยผมมองว่าเป็นเครื่องมือโอเค เนื่องจากว่าหลาย ๆ ครั้งเวลาคนทำกำไรหรือขาดทุนในการเทรดเนี่ยมันเกิดจากจิตวิทยาในการลงทุน สัญญาณ indicator มาแบบนี้ แต่เราไม่กล้าเข้าออเดอร์เพราะกลัว หรือเข้าออเดอร์มากเกินไปเพราะโลภอย่างนี้ก็มีเหมือนกันบอทมันก็จะทำให้เข้าออเดอร์โดยที่ไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าอย่างเงี้ยผมถือว่าใช้ได้ แต่ที่เห็นเยอะมากๆในอินเทอร์เน็ตก็คือเขามาขายไอเดียเรื่องบอทเนี่ยปล่อยให้มัน run เองเลย แล้วให้มันทำตังค์ให้ไม่ว่าจะเป็นการนอนหรือว่าการตื่น ประมาณแบบได้ passive income ถ้าอย่างเงี้ยผมไม่เห็นด้วยครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนเราขึ้นเครื่องบิน แล้วกัปตันไม่มี มีแต่autopilot ให้ขับเครื่องบินเนี่ย เพื่อนว่าเพื่อนกล้านั่งเครื่องบินลำนี้ไหม เฉกเช่นเหมือนกันครับ ถ้าเราฝากทุกสิ่งทุกอย่างฝากเงินของเราเนี่ยให้กับบอทและให้มันเทรดให้เราเลยเนี่ย คนที่ซวยคือเรานะฮะ ไม่ใช่ตัวบอทหรือคนขายบอทเพราะคนขายบอทเนี่ยเขาได้ตังค์จากคุณไปแล้ว ดังนั้นข้อสรุปของผมก็คือ ถ้าเราใช้บอทเพื่อช่วยในการตัดสินใจในการเข้าออเดอร์อย่างนี้โอเค แต่เพื่อได้ passive income อันนี้เทพนิยายอย่าไปเชื่อนะ